มาดูรีวิว หนึ่งจุดเก้า Blupower นะครับคันนี้นะครับเป็นรถสี่ประตูตัวเตี้ย หนึ่งจุดเก้า นะครับ รถคันนี้เป็นรถมาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มาจากจังหวัดปราจีนบุรีมาถึงเมื่อเช้านี้นะครับดูมาแรงได้เลยครับการันตีได้ว่ามาไกลแน่นอนนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทที่ทำไปนะครับคือ อย่างแรกนะครับ รีแมปกล่องหลักนะครับอย่างที่สองนะครับแก้ระบบวาล์วนะครับอย่างที่สามนะครับคลัตช์นะครับเป็นของ OMC นะครับ อย่างที่สี่นะครับเทอร์โบเป็นตัวตรงรุ่นนะครับ อย่างที่ห้านะครับเฟืองท้ายนะครับห้าอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าที่ทำไปประมาณนี้ห้าอย่างเนี่ยอย่างแรกที่แก้ระบบวาล์วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างหลังจากทำไปนะครับเรามาดูนะครับ ที่ทำไปครับแก้ระบบวาล์วนะครับลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เสียงเครื่องเงียบปกติของเดิมทุกอย่างนะครับ ระยะห่างของวาล์วได้ระยะตามที่ถูกกำหนดตัวแน่นอนนะครับ ส่วนเทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบตัวนี้นะครับเทอร์โบตัวตรงรุ่นนะครับยอดใบสี่สิบสองนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับรับประกันได้แรงแน่นอนนะครับติด boost อยู่พันในปลายเมื่อโชว์ป่านะครับถ้าขับอยู่ประมาณพันหกพันเจ็ดประมาณนี้นะครับ อย่างครับมาดูนะครับว่า หลังจากที่ remap ไปมี step ไหนไปบ้างที่รีไปตอนนี้ก็คือมีเปิดรอบอยู่ ห้าพัน นะครับเปิดรอบที่ใช้งานอยู่ ห้าพัน แล้วก็ปิดไฟอุปกรณ์จูนตาม boost เทอร์โบที่ผมใช้หัวฉีดเดิมประมาณนี้ครับ
It's the motherfucking D O double G.
โอเคครับเสียงก็จะลั่นๆอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหนึ่งอย่างนะครับว่า คลัตช์โทนตียกไปเนี่ยจะมีเสียงดังมากน้อยแค่ไหนแล้วเดินหน้าถอยหลังสั่นมากน้อยแค่ไหนลองมาดูนะครับ ลองดูฟังเสียงคลัตช์ก่อน อย่างแรกเสียงคลัตช์นะครับ เสียงปกติของเดิมทุกอย่างนะครับไม่ค่อยดังนะครับ เรามาดูนะครับว่าสั่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ อาการสั่นของคลัตช์ของดั้งคลัตช์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือที่ทำไปงบสามหมื่นห้าห้าอย่างที่ทำไปวิ่งเป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันครับโอเคครับ นะครับมาดูรีวิวภายในรถกันนะครับ หลังจากที่ทำไปนะครับ งบ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับว่า feel รถเวลาขับในรถเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง ว่าจะวิ่งดีแค่ไหน ขับดีแค่ไหน มาครับไปดูกันครับ
It's the motherfucking D O double G.